วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะว่าสิ้นปีเนี่ยช่วง เอาไว้ช่วงสิ้นปีเนี่ยที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ จะมีอะไรใหม่ ๆ มาอัปเดตให้ดูบ้าง ไม่ใช่อัปเดตอีสัตมีอะไรหลุดมาบ้าง กูก็อันเนี้ยเดี๋ยวกูผูกแป๊บนึงมันลุงลังเกินไป
ก็มาพร้อมเสื้อเบบี้ที
เราก็สไตล์เรานะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบ baby tee baby ใจอยู่แล้ว
เออเนี่ยคือมึงเลย
ตัวละร้อยคนคนละครึ่งได้ด้วย
อันเนี้ยคือมึงเลย ชุดนี้คือมึงสุดๆเลย
ไม่เพื่อนกูมีเยอะแล้วแบบนี้กูต้องเปลี่ยนสไตล์กูอยากไปร้านที่มันเป็นแบบสไตล์มันแฟรี่แฟรี่กว่านี้นิดนึงอะไป
ตัวนี้ อ่ะดูเนี่ย
กำลังจะคิดมันแล้วเราต้องแบบ ต้องทำตัวให้มันเข้าธีมหน่อย น้องภูนะ แบบหลบลิขสิทธิ์สุดๆเลย มึงดูนะ อีสัส แฟรี่ปะเฮ้ยแต่ชุดนี้น่ารักนะ
เออที่ชุดนี้ก็มึงสัสๆเลย
ใช่หรอ
เออ
มันเข้าปะถ้ากูใส่
ก็ดูออกว่าเป็นมึงแล้วจะใส่ชุดเนี้ย จะโดนไหมจะโดนไหมวันนี้
กูจะใส่ไปไหน
ใส่ไปเชียงใหม่ไง
ฮะโอ้ใช่
เออมึงจะเอาแค่เสื้อเหรอ
กูจะเอาต้องชุดอะไรถ้าเอาอะหรือว่าเอาแค่เสื้อดีวะ
ถ้ามีกระโปรงก็เอาแค่เสื้อก็ได้
เอาแค่เสื้อไปแมทเนาะเอาเสื้อนี้ไปดีกว่า
เออ
เดี๋ยวจัดไปหนึ่งตัวเท่าไหร่วะเท่าไหร่นะคะพี่
ราคาอะไร
ร้อยเก้าสิบค่ะตัวนี้ มึงก็จะถ่ายได้เลยสินค้าชิ้นแรกที่เราได้จากตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ ก็จะเป็นเสื้อเสื้อ วาย ทู เค เสื้อแฟรี่เสื้อสไตล์แบบกูก็ไม่รู้นะว่าเขาเรียกสไตล์อะไร เราก็ไปหาช่วงล่างที่มัน match กันนะ
อ่ะ
ร้อยเก้าสิบบาท อันนี้นะคะก็จะเป็นสร้อยนะคะ ราคาสี่สิบบาท เอาไปใส่กับเสื้อ ไม่รู้ว่าจะเข้ากันหรือเปล่าแต่ซื้อมาแล้วไปไหนต่อ
ฝั่งนู้นไง
เออ อาจจะต้องมีการเติมลิฟต์บ้างในระหว่างวันนะคะ ไม่เติมไม่ได้ มันไม่มีแรงเดินปากไม่แดงไม่มีแรงเดินอันนี้ก็จะเป็นร้านร้านขายแบบเสื้อผ้าแบบแบรนด์แบบ
เสื้อ
Uniqlo Stussy หรอ ก็มีไนกี้
เขาเรียกสตูซี่
รีวาย
เขาเรียกสตูซี่
อะไรกูก็ไม่รู้กูก็ตามนั้นแหละ
โคตรเหี้ย
อันนี้มันเป็นร้านรองเท้าแบบรวมหลายยี่ห้อก็อันนี้สองคู่ห้าร้อยคู่ละสองร้อยแปดสิบมาสองคนคนละคู่กูเลือกไม่เป็นนะมันมีแต่สไตล์แบบเนี้ย
ใช่ ใช่ sneaker
สไตล์แบบ
รองเท้าผ้าใบ
เขาเรียกสไตล์ไงวะ
streetwear ไง
เออ
รอบที่แล้วกูมาตลาดปัดกูได้เสื้อเบสบอลกูเช็คใน eBay แล้วเดี๋ยวมันจะแพงว่ะ
หรอ
เออ
มึงต้องขายแล้วล่ะ
เดี๋ยวแปะรูปให้ดู
นี่กูอยากได้พูม่าสีแดงกูยังไม่มีเลยแต่ไม่รู้มันเอาหรือเปล่ามันเอาไปอย่างว่าแบบรองเท้าแบบพูม่าสีแดงอะ
สวย ซื้อดิ ก็ไม่นะคนมาเล่นอยู่นะ
สไตล์แบบมันยังไม่เอาใช่ไหม
ใช่อยากได้จอแดนสี่อ่ะ
แต่มันจะมีหรือเปล่ากูอยากได้สีแดง
กูอยาก กูอยากได้จอแดนสี่อ่ะ
ตัวสามร้อยห้าสิบอะ
ใช่
โคตรถูก
ถูก
นี่คือแบบที่เราอยากได้ นี่เลย
เท่าไหร่ ลองลองลอง
ทำไมมันลึงลังขนาดนี้วะ
ของโคตรเยอะ
นี่นี่เอาไปตรงนู้น เดี๋ยวขอลองหน่อย ค่ะ ว่าแต่มันรัดอะมึง
มึงต้องเพิ่มไซส์อีกนิดนึงเว้ย
มันมันมันเล็กเกินอะ มันเล็กอะ
อันนี้สามแปดเหรอ
สามแปดอันนี้สามเก้า
เออมึงลองสามเก้าดูก่อน
อ่าสามแปดเนี่ยนิ้วข้างหน้าชนไหม
ชนค่ะ
อ่าถ้าชนใส่สามเก้าเลย
อันนี้คือรุ่นที่มึงอยากได้ใช่ไหม
เออกูอยากได้กูอยากได้กูอยาก
แต่นี้มึงต้องไปล้างก่อนนะ
กูเพิ่งไปซื้อรองเท้ามา กูกำลังจะซื้ออีกแล้วหรอ คิดว่ามันต้องแต่งแบบถ้ากูแต่งคือรองเท้าสีแดงแล้วก็กระเป๋าสีแดงแล้วก็ ชุดแบบเป็นเสื้อสีขาวเสื้อแบบว่าเป็นแบบโค้งๆหน่อยสีขาวประมาณเนี้ย
อืม อืม
รองเท้าแดงกระเป๋าแดง มัน
ควายควิด ได้
มันยังไม่เอาใช่ไหมกูถามจริงๆ
มันยังไม่เอาใส่ไปเลย สวยนะ กูว่าสวยดีนะ
ประเทศไทยทำไมร้อนแบบ ร้านนี้ใช่ปะ
ใช่
ที่มึงได้
ใช่
โคตรดีอะแสดงว่าร้านเนี้ยต้องมีหลุดมาอีก
ของดี
แต่ต้องเป็นคนที่ดูเป็น
ใช่
<laughs> ซึ่งกูไม่เป็นไม่นี่ปะอะไรวะ
อะไร
แบบโบราณอะไรเงี้ยแบบแปลกๆวะ
ไม่
มึงว่าแปลกวะ
ไม่นะ กูว่าแปลกดีว่ะ
ฮะ
มันก็แปลกดีนะ
มันดูมีสไตล์ป่ะ
ใช่
แต่กูจะใส่ไปไหนถ้ากูซื้ออย่างเงี้ย
เชียงใหม่ไง
อีสัสทริปเดียวมึงให้กูกี่ลุคอะ
ไอ้ที่แต่เชียงใหม่มันก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้นเดี๋ยวพอถึงกลางวันมันก็หนาว
กูอยากมีซิกแพคแบบเนี้ยเอาจริงๆใกล้กันยังคะ
ไปเล่นเวทไง
ซิกแพคคุณกับซิกแพค กูอยากมีซิกแพคแบบนี้กูต้องการแบบนี้ จ้ะ หรือเราจะ
ซื้อไปเลย
ไม่เราก็ต้องเดินดูก่อนเรายังไม่มียังไม่มีแผนที่จะไปทะเลไง เดี๋ยวเราต้องมีแผนแล้วเราค่อยมา เลือกตอนนี้เรารับไปแค่นี้ก็พอแล้ว
อืม อืม
เพราะเสื้อผ้าเราเต็มตู้แล้วค่ะ ปัดปัดมีมุมนี้ด้วยเหรอมีโซนนี้ด้วยเหรอเราเพิ่งมาเจอครั้งแรก
ใช่
ก็แบบ ก็แปลกตาดีนะก็รู้สึกรู้สึกดีอะเวลาแบบเรามาเจอมุมใหม่ๆในสถานที่ที่เดิมอะ
ใช่
มันก็ดีนะเฮ้ยกูต้องมีสติกันเลยวันนี้เราก็ต้องลากันไปก่อนนะโอ้มันร้อนมากอะเมืองไทยโคตร โคตรร้อนแดดโคตรอันตรายแล้วก็ฝาก
อืม
ทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ฝากช่องทาง TikTok ไว้ด้วยก็คือเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้หรอ เอ้ยแปะแปะนี่ไว้แปะชื่อแปะ
เออ
ไอ ดี ไว้ให้นะคะ ฝากไว้ฟอกันหน่อยแล้วก็เพราะว่าเดี๋ยวจะตัดเป็นคลิปแบบช็อตสั้นๆปะมึงเออไปลงไว้ใน
ใช่
TikTok ไว้แล้วก็สามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางเลย จะแบบว่าอัพโหลดคลิปแบบไปตามสถานที่ไปแบบรีวิวแบบไลฟ์สไตล์ของเราอะไรเงี้ย อาจจะเดือนละสองครั้งอะไรเงี้ยประมาณนี้
ฝากกด subscribe ด้วย
<laughs> ฝากอะไรนะ
subscribe
ฝากทุกคน subscribe ด้วยนะ subscribe ด้วยนะฝากหน่อย
เออ
subscribe ใช่ไหม
ใช่
บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่